ผีแชงหรือตายายนางโอกะแชง หลังคาโนราในสมัยก่อน หลังคาจะมุงด้วยกระแชง ถ้ามุงจากต้องใช้กระแชงสามผืน อาจใช้ใบเตยเย็บเข้าเป็นกระแชงก็ได้ มุงไว้สามตอน คือ ที่หัวจั่วทั้งสองข้าง และตรงกลางโรงพิธี ที่ทำเช่นนี้ให้เหตุผลว่า เพื่อระลึกถึงนางนวลทองสำลี ตอนถูกลอยแพ นางได้อาศัยกระแชง คุ้มฟ้า คุ้มฝน คุ้มแดด โรงโนราสมัยก่อน ก็มุงด้วยกระแชง จึงให้สมญาโนราว่าพวกหากินใต้แชง แต่มีผู้ให้เหตุผลต่างกันออกไป ว่าเหตุที่ต้องมุงแชงสามตอน เพราะตายายโนรามีอยู่พวกหนึ่งที่นับถือผีแชง เวลาทำโรงโนราหรือพิธีกรรมโนราจะมีตายาย ผีแชง คอยเฝ้าเสาโรงพิธี ตายายนี้มีชื่อเรียกว่านางโอกะแชง หลังคาจึงต้องมุงด้วยจากหรือกระแชง เพื่อเป็นการระลึกถึงนางนวลทองสำลี และเพื่อเป็นการบูชาผีกระแชง และนางโอกะแชง บรรณานุกรม โอภาสอิสโม เรื่องศึกษาพิธีกรรมครอบเสิร์ชโนรา ตุลาคม พุทธศักราช 2544